สวัสดีครับ Bearzeed Cooking มาแล้วนะครับ วันนี้มากับเมนูข้าวผัดอร่อยๆนะครับ เมนูข้าวผัดหมูย่างจิ้มแจ่วนะครับ นี่พอดีได้หมูย่างจิ้มแจ่วมา 1 กล่องนะ อันนี้ซื้อมา 50 บาทนะครับเพื่อนๆ ก็จะสไลด์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ หั่นมาเรียบร้อยพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่ว เดี๋ยวเราจะเอามาทำเป็นข้าวผัดกันนะครับ เมนูนี้จะบอกว่าทำเป็นข้าวผัดอร่อยมากๆเลยนะ ขั้นตอนแรกตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะ อันนี้ผมใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะครับ เพราะว่าดีต่อสุขภาพนะ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปใส่หมูย่างลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าไปมากับกระทะนะครับ ด้วยไฟกลางๆนะ อย่าใช้ไฟแรงมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้นะครับ แล้วก็ก่อนจะปรุงรสเนี่ยแนะนำว่าให้ชิมตัวหมูก่อนนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงแล้วค่อยปรุงรสนะครับ ขั้นตอนต่อไปตอกไข่ไก่ใส่ลงไป ทำการเกลี่ยไข่ไปให้ทั่วๆแบบนี้นะครับ ให้กระจายตัวออกนะ จากนั้นก็รอจนกว่าไข่เนี่ยจะเริ่มเซ็ตตัวสุกนะครับ และเมื่อไข่เริ่มเซ็ตตัวสุกนะครับ ให้เราใส่ข้าวสวยลงไปครับ อันนี้ผมใส่ข้าวสวยประมาณ1ทัพพีพอนะ เพราะว่าไม่อยากกินข้าวเยอะ เพราะว่าช่วงนี้ ลดน้ำหนักอยู่นะครับ เดี๋ยวน้ำหนักจะขึ้นนะครับ โอเคครับ จากนั้นก็ทำการขยี้ข้าวนะครับ ให้แตกตัวออก นี่แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าไปให้ทั่วๆแบบนี้เลยนะครับ เราจะใช้ไฟกลางๆนะครับในการผัดนะ เพราะว่าเดี๋ยวหมูของเราเนี่ยจะไหม้ เพราะว่าหมูของเราเนี่ยเป็นหมูย่างที่มีรสชาตินะครับ หมูย่างที่ผมซื้อมาก็จะมีรสชาติเค็มๆแล้วก็หวานนิดๆนะครับ ก็เอามาทำข้าวผัดอร่อยเลย โอเคครับ ตอนนี้ข้าวก็เริ่มที่จะแตกตัวเข้ากันกับตัวหมูแล้วนะครับ มีการขยอกเล็กน้อยนะ โชว์ลีลาการผัดข้าวนิดนึง โอเคครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปทำการปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย น้ำปลานะครับ เล็กน้อยพอ แล้วก็พริกป่นนะครับ ใครชอบทานเผ็ดจะบอกว่าใส่ลงไปเยอะๆได้นะครับ แต่ว่าผมเนี่ย ทานเผ็ดไม่ค่อยเก่งนะครับ เลยใส่แค่นิดเดียวพอเพราะว่าเดี๋ยวจะกินไม่ได้นะครับ ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ถ้ารู้สึกว่ากระทะมันร้อนเกินไปก็เบาไฟลงมานิดนึงนะ จากนั้นให้ใส่ผักชีฝรั่งลงไปนะครับ เป็นผักชีฝรั่งหั่นซอยนะ ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยครับ จะบอกว่าเมนูนี้นะครับทำง่ายมากๆ แล้วก็กลิ่นหอมมากๆเลยครับ มีความหอมจากผักชีฝรั่งนะครับ แล้วก็มีความหอมจากหมูย่างด้วยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่หน้าตาน่ากินมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ลองเอาไปทำตามดูได้เลยนะ ใครที่ซื้อหมูน้ำตกจิ้มแจ่วมานะครับ ไม่ใช่หมูน้ำตกสิ หมูย่างจิ้มแจ่วนะครับ โอเค ลองเอามาทำเมนูนี้ดูรับรองว่าอร่อยถูกปากแน่นอนนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ลองทำตามดูได้เลย ทำตามแล้วเป็นยังไง คอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปของผมด้วยนะครับ อันนี้ผมทำเป็นมื้อเย็นนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะเอาตัวน้ำจิ้มแจ่วเนี่ยมากินคู่กันนะครับ ให้มันเด็ดเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้จบแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิป แล้วก็กดติดตามช่อง Bearzeed Cooking Show เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมีแรงทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในเมนูหน้านะครับ เดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปกินเมนูนี้ก่อนแล้ว เพราะว่ามันยั่วน้ำลายมากๆเลย แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ